โอเคนะครับผมก็วันนี้ผมก็มีร้านขาย Robux มาแนะนำนั่นเองนะครับผมคือร้านกัญชาช็อปนั่นเองนะครับผมก็ร้านเขาเนี่ยขายอยู่ที่ rate สี่นะครับผมรับทั้ง wallet นะครับผมแล้วก็รับทั้งบัตรทรูด้วยเช่นกันนะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาทักน้องคนนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลิงก์ Discord ของน้องเขาเนี่ยผมก็จะเอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้เนาะถ้าใครสนใจก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม เอาละครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับผม KINGNONKD Channel กันอีกแล้วนั่นเองนะครับก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวเรือของเจ้าเอสนั่นเองนะครับผมที่เพิ่งอัปเดตใหม่ๆสดๆเลยนะครับผมก็ในวันนี้เราอยู่ใน map PiratesWrath นั่นเองนะครับผมโอเคตอนนี้ทาง map นะครับผมก็ทำการให้เปิดเล่นฟรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใครที่อยากจะเล่นเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมก็สามารถมาเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมผมขอสักประมาณหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมเนี่ยลืมที่จะกดติดตามแล้วฝากกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนั่นเองนะครับผมก็ไปรับชมคลิปกันเลยผมไปกันเลยโอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูราคาของเรือเลยนะครับผมว่าราคาเรือของเจ้าเอสเนี่ยจะแพงหรือเปล่านะครับผมมาโอเคนะครับก็ราคาของเรือของเอสเนี่ยอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะครับผมก็น่าจะฟาร์มกันแทบตายนะครับกว่าจะได้นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราลองมาอา spawn ดูนะครับผมว่าลักษณะเรือของเอสเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนเนาะโอเคสาม สอง หนึ่ง spawn ไปเลยผมเรียบร้อยนะครับผมก็เรือของเจ้าเอสเนี่ยผมบอกก่อนว่ามันลักษณะจะเป็นเหมือนกับเรือกล้วยเนาะผมผมตั้งชื่อมันว่าเรือกล้วยแล้วกันนะครับมันจะเหมือนกับในการ์ตูนเป๊ะๆเลยนะครับผมก็คือจะมีไฟอยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นเรือลักษณะแบบนี้นะครับโอเคแต่ว่าในการ์ตูนเนี่ยเขาจะใช้ผลอ่าผลไฟใช่ไหมเป็นการบังคับนะครับแต่ว่าในการ์ตูนไม่ดิในเกมเนี่ยคือไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ผลไฟก็ได้นะครับคือแบบอ่าผมไม่มีผลปีศาจก็ขับได้ตามปกตินั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมคือเรือเนี่ยจะเหมือนกับมีเทลโบของไฟเนี่ยอยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับผมแล้วก็ลักษณะเรือเนี่ยจะเป็นแบบยาวๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วผมชื่นชอบแบบนี้นะครับผมก็คือทุกคนเห็นป่ะคือแบบทุกคนสามารถมายืนบนเรือตรงไหนก็ได้นะครับผมที่ไม่ทำให้ตัวเองตกนั่นเองก็สามารถนั่งได้เลยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาอ่าดูดีกว่าว่า speed ของเจ้าเรือเอสเนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับโอ้โห bug เลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนนะครับผมก็อ่า speed เนี่ยจะอยู่ที่สามร้ ยี่สิบ นะครับผมโอเคแป๊บหนึ่งเรือ bug นะครับผมโอเคเรือแตกเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูแบบเรือไม่ bug ก่อนนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราลองขึ้นเรือเหมือนเดิมนะครับผมก็ผมบอกเลยว่าไอเรือเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆครับผมที่มันแพงเนาะคือมันแพงจริงนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยโคตรแรงบอกเลยนะครับผมมาสาม สอง หนึ่ง ดูดู speed นะครับผมสามร้อยยี่สิบห้านะครับผมประมาณนั้นนะประมาณสามร้อยห้าสิบประมาณสามร้อยยี่สิบห้านะครับผมคือเป็น speed ที่แรงที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบหกอุ้ยเมื่อกี้มียี่สิบหกด้วยทุกคน โหโคตรแรงนะครับผมโอ้โหมีมียี่สิบเจ็ดด้วยนะครับเวลาเราขยับซ้ายขยับขวาเนาะคือแบบว่าอะไรอะแบบเวลาเราจะข้าม map เนี่ยคือชิลได้เลยนะครับดูดิมันเร็วมากเลยนะทุกคนโหดูดิ คือแบบเร็วมากๆเลยนะครับผมก็ผมว่า map เนี่ย น่าจะดังในไม่ช้านี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้แอดมินเขาเพิ่มค่าหัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือตรงนี้เลยตอนนี้ผมมีหนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบเก้าเบลีนั่นเองนะครับค่าหัวผมนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะผมก็จะมารีวิวผลแสงหรือว่าผลปิกะปิกะนั่นเองนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมเจอใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม
Just in this dream forever. Just.